สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิอีกตามเคยนะครับ สำหรับข่าวสาร ช่องน้องภูมินะครับ หัวข้อข่าวในวันนี้ก็คือ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ ซึ่งจากกระแสข่าวนะครับ ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในปี 68 นี้นะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ การลงทะเบียนในแต่ละครั้งนะครับ จะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ก็คือหมายความว่า ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะต้องมีการลงทะเบียน เพื่อทบทวนคุณสมบัติใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือเหมือนหมายความว่าโละทิ้งไปทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีการ ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยมีหลักเกณฑ์สำหรับการตรวจสอบคุณสมบัติคร่าวๆนะครับ ดังนี้นะครับ รายได้ห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับ เงินฝากห้ามเกิน 100,000 บาท และมีการคิดแบบครอบครัวด้วยนะครับ ก็คือ รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวต้องห้ามเกิน 100,000 บาทนะครับ โดยจะนับครอบครัวเฉพาะคู่สมรสที่เป็นการจดทะเบียน และลูกที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ รวมถึงเงินฝากก็เอามาเฉลี่ยทั้งครอบครัวต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ส่วนการนับครอบครัวก็คือ นับเฉพาะคู่สมรสที่จดทะเบียนนะครับ และลูกอายุไม่เกิน 18 ปี และท่านใดมีลูกเกิน 18 ปี ไม่นับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ซึ่งต่อให้อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน แต่อายุเกิน 18 ปีก็จะไม่นับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ รวมไปถึงเงินฝากนะครับ ก็ต้องเอามาเฉลี่ยเป็นครอบครัวนะครับ และไม่เกิน 100,000 บาทด้วยนะครับ และใครที่กู้เงิน ซื้อบ้านซื้อรถ จะมีหลักเกณฑ์ก็คือ การกู้ซื้อบ้านต้องไม่เกิน1,500,000 บาทนะครับ ส่วนการผ่อนซื้อรถนะครับ รถต้องมีมูลค่าไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ ส่วนบัตรเครดิตนะครับ ใครที่มีบัตรเครดิต จะถือว่าไม่ผ่านทันทีนะครับ เนื่องจากการที่ท่านมีบัตรเครดิตนะครับ แสดงว่ารายได้ของท่านเกิน 100,000 บาทต่อปีนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นที่ดินนะครับ ในส่วนของที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับ ต้องไม่เกิน 10 ไร่นะครับ ส่วนที่ดินที่ไม่ใช่การเกษตร ต้องไม่เกิน 1 ไร่นะครับ ส่วนใครมีครอบครัว จะคิดแบบเอาที่ดินมารวมกันก็คือ ที่ดินรวมกันทั้งครอบครัวนะครับ ถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน 20 ไร่นะครับ ที่ดินที่ไม่ใช่การเกษตรต้องไม่เกิน 2 ไร่นะครับ ซึ่งเวลาคิดข้อมูลเกี่ยวกับคู่สมรสนะครับ เราจะนับคู่สมรสเฉพาะที่จดทะเบียนสมรสกันเท่านั้นนะครับ โดยบุคคลใดที่อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ก็จะถือว่าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันนะครับ และจะไม่มีการเอาข้อมูลมาประกอบกันนั่นเองนะครับ และส่วนใครที่จดทะเบียนสมรส แต่แยกกันอยู่และไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันนะครับ แสดงว่าทะเบียนสมรสยังมีผลอยู่นะครับ ก็ต้องเอาข้อมูลมารวมกันนะครับ ในการเฉลี่ยรายได้เงินฝาก และที่ดินรวมด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับช่องน้องภูมิในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ